สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้อยู่ game The Forge นะทุกคน ทุกคนครับ และตอนนี้นะฮะผมมาโลกสองได้แล้วครับทุกคนดูซิอยู่โลกสองแล้วทุกคนโอ้โหดูฮะปีกกระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อมเลยนะก็คือจอมมารมายังโลกสองแล้วนะทุกคน อุ้ยจอมมารเลยนิดนึงโอเคครับทุกคนก็โลกสองนะโอ้โหราคาของนี่คือ carbon pickaxe นะหนึ่งหมื่น titanium pickaxe สองหมื่นนะฮะโอ้แล้วก็เป็นเอ่อ mithril นะแร่ mithril นี่แร่แบบในแฟนตาซีมากเลยนะหกหมื่นเจ็ดพันแล้วก็อันสุดท้ายนะยูเรเนียมนะทุกคนโอ้โหดูดิครับผม แล้วก็นี่อ่ายังมีอันนึงครับเป็นเอ่อ light light pickaxe นะทุกคน light ติด pickaxe นะฮะโอ้โหน่าสนใจมากๆครับทุกคน ซึ่งเราคงยากหน่อยที่จะมีนะฮะเพราะงั้นก็ฟาร์มเท่าที่ฟาร์มได้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้มีเงินอยู่แค่หกพันเองโอ้โหสภาพและอยากจะได้ของพวกนี้โอเค นี่ครับผมดาบของผมดาบใหม่ผมนะที่ผมทำระหว่างเล่นนะครับนี่โชะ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 ไม่ดาบที่โอเคอยู่นะครับแต่เดี๋ยวเราวันนี้จะมาหาแร่ใหม่อะไรใหม่กันดีกว่านะทุกคน อันนี้คืออะไรเนี่ย greedy greedy อันนี้คือขายของได้ใช่ไหมโอเคมาขายของให้เขาหน่อยดีกว่านะฮะนี่เลยขายไปหมดเลยฮะนี่ขายไปเลยปุ๊บขายแม็กไปเลย ขายไปหมดเลยแล้วก็เอานี้ออกมานี่เอออันไหนที่ที่เราจะใช้ก็ออกมานะฮะอันนี้ก็ออกมาเหมือนกันอืมน่าจะ select ได้หมดเลยอะไรอย่างงี้นะเสียดายนะมันแบบอ๋อนี่ไงทุกคน เราสามารถแบบว่ากดทั้งหมดค้างได้เลยนะฮะโอเคนี่ไงได้แล้วฮะโอเคแล้วเราก็ขายพวกนี้หมดเลยนะครับ escape ปุ๊บขายไปเลยครับผมได้มาสี่ร้อยนะฮะโอเคขายขายไปมาสี่ร้อยยังดีนะฮะนี่ดินแดนโลกสองนะครับผมเราไม่ต้องเดินไปนะเรานี้เลยครับ warp ไปเลยปุ้งนี่ครับมาแล้วฮะเคเดี๋ยวเปิดเสียง game หน่อยดีกว่าทุกคนเผื่อทุกคนไม่ได้ยินเสียง game นะเออโอเคมาเสียง game มาแล้วทุกคนอ่านี่ครับผมโลกสองของเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมก็ได้รับเออเขาเรียกรับ quest มาเยอะมากเลยนะนี่โลกสองจะเป็น skeleton นะครับนี่แน่นี่แน่นี่แน่โลกแรกเป็นซอมบี้เนาะโลกสองเป็น skeleton ตายไปซะนี่ฆ่า skeleton มีโอกาสได้ของดีด้วยนะได้เป็นพวกกระดูกของมันนะฮะเอาไป craft อาวุธได้ตายซะนี่แน่โอเคแล้วก็ขุดแร่นะทุกคนนี่ที่ขุดของผมได้อยู่ไหมที่ของผมคือโหดอยู่แหละเออนี่ไง damage สามสิบเก้าเนี่ยทุบไปเลยครับผมโจะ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 ครับผมเดี๋ยวจะเก็บตังค์ให้ได้เจ็ดหมื่นเลยแล้วกันหกเจ็ดหมื่นไปเลยซื้อของดีๆไปเลยนะอ่าเสียดายนะเขาน่าจะทำแบบ craft pickaxe เองได้นะจะดีมากๆเลยทุกคน มันจะสนุกกว่านี้ถ้า craft pickaxe เองได้เนี่ยโอเคไปลุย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 อู้ด้านในเป็นถ้ำลาวาเหรอเนี่ยโอ้โหทุกคนดูสิขุดได้ไหมเนี่ยโอ้ขุดได้ครับผมโชะโชะนะขุดไปด้านในมีคนอยู่เต็มเลยใช่ไหมนะอุ้ยนั่นมันซอมบี้ฉันต้องจัดการแกละแกคือภัยร้ายของมนุษย์เฮ้ยเฮ้ยนี่แน่นี่แน่ตายไปเป็นไงล่ะโอ้โหนี่ขุดไม่ได้ทุกคนอันนี้เป็นบาซอลนะ basalt core นะฮะอ่าและนี่คืออะไรเนี่ยอู้นี่เป็นที่ขุดราคาแสนห้าแมกมาคุณพระคุณเจ้า เออ what you need อ่ะคุยกับ quest เลยแล้วกันนะ รับ quest มาแล้วนะฮะ รับ quest มาเรื่อยเลยตอนนี้ รับ quest มามั่วหมดเลยตอนนี้ เดี๋ยวลองเดินสำรวจดูดิว่ามีอะไรบ้างในนี้ อืม ทางนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเท่าไหร่นะ อ๋อ นี่เป็นทางวนกลับมาที่เดิม แล้วก็มีทางนี้นะฮะ อ๋อฮะ โอเค โอ้โห นี่เราอยู่ในไหนเนี่ย น่ากลัวมากเลยนะ อุ้ยนั่นใครน่ะ ไม่ใช่นั่นใครสิ นี่คือทางไหนเนี่ย โอ้นี่ผมมาในไหนเนี่ย โอ้โห ทุกคน ตรงนี้มี monster อะไรเต็มไปหมดเลย ดูสิ ผมเดินเข้ามาในไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะตอนนี้ ว้าว น่ากลัวนะเนี่ย แต่เราก็ไม่สนใจอยู่แล้วนะฮะ โอ้ย มันใช้ skill โจมตีเราจะตาย นี่คือใครเนี่ย นี่คือคนนะช่วยผมหน่อยนะครับคุณ โอ้โห คนนี้คือเท่มากครับทุกคนดูดิ โอ้โห อัศวินดำ อัศวินดำ อืม อัศวินดำฮะ โอ้โอเค น่าจะสุดแค่นี้นะที่นี่ โอเค งั้นเรามาขุดหินตรงนี้ดีกว่านะครับ นี่ โอ้โห นี่หินเยอะๆเลยทุกคน หินนัวๆเลย โอ้ ขุดไม่ได้ โอ้ เราขุดได้แต่คาร์บอนน่ะ โอ้ จะตายแล้ว ไม่นะ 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 นี่ครับ พอเราใกล้ตายนะ เราสามารถพ่นตดได้ด้วยทุกคน ตดของเราจะสามารถทำให้ เอ่อ monster เนี่ย อาเจียนแล้ววิ่งหนีเราได้นะครับ โคตรโกงเลย ตดของ Singleplayer นั่นเอง ทีนี้เรากลับไปอยู่จุดเริ่มต้นดีกว่านะครับ อย่าเพิ่งมาห้าวแถวนี้เลย อันตราย อุ้ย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 เจ็บนะเว้ย เฮ้ย ทางออกทางไหนเนี่ย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยทุกคน หลงทิศหลงทางแล้วเนี่ย โอ้ นี่ไง ทางออกใช่ไหมตรงนี้ โอเค นี่ไง โอ้โห เฮ้ย ซอมบี้เต็มเลย หลบก่อน จึ๊บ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 อ่าฮะ ฟันใช้ไม่โดนละสิท่า โอ้ นี่ ขุดไม่ได้ของคนอื่นเขา อืมหืม นี่ฮะ ทางเต็มไปหมดเลยครับทุกคน เราขุดได้แต่หินแกรนิตในตอนนี้ เออ ชีวิตท้อ เคลียร์เลื่อนออกไปขุดธรรมดาดีกว่าทุกคนอย่าไปยุ่งกับพวกนี้เลย พวกนี้มันตึงนะฮะ นี่ไง เรามานั่งขุดนี่ดีกว่านะฮะ บะเซาบะเซา เฮ้ยจ้าเฮ้ยเฮ้ยจ้าเฮ้ย มาเลย มาเลยครับผม อ่า ขุดไป คือ quest ผมเยอะมากเลยดูดิเห็นไหม get carbon อืม quest เยอะมาก ไปรับมามั่วหมดเลยนะ ค่อยๆทำไปทีอันเลยก็ได้ เราสามารถกด tag ได้ไหมวะ มันกด tag ไม่ได้หรือเปล่าเนาะ ถ้าเกิด tag ได้จะดีมากเลย จะได้รู้ว่า quest ไปส่งที่ไหนอะไรยังไงนะฮะ ไม่งั้นก็คือเดินมั่วบอกเลย อืม แต่แนะนำให้รับๆมาก่อนนะ quest นะทุกคน อย่าสนใจเลย รับๆมา เจอ quest อะไรก็รับมาให้หมดนะครับ นี่เราได้เป็น lapis มาด้วย แต่พวกนี้ยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ เพราะงั้นยังไม่ทำนะครับ ผมอยากได้อาวุธเทพๆเลยทุกคน ขุดไปเลย โอ้ เจอแร่อะไรด้วย เหมือนเป็นหนามเลย เหมือนเป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ทุเรียน แร่ทุเรียน ขุดป้ายนี่แน่ โชโช บะซอลพังทลายให้หมด โอเค โจ โจอืมโจโจครับ ได้แล้วได้ได้เป็น silver มานะ ได้ silver หนึ่งในสิบสอง โอเค ในกระเป๋าเรามีอันนี้บ้างไหม นี่ index นะฮะ index เหมือนจะแบบว่าเราจะเคลมของได้นะครับผม ถ้าเกิดเราเจออะไรใหม่ๆเราจะเคลมของได้นะครับ อ่า นี่ไงเคลมได้ปึ๊บ ปึ๊บ เหมือนเป็นเคลมทำให้เราได้ อี พี ขึ้นมาอะไรอย่างงี้มั้ง เท่าที่เข้าใจนะ มี Goblin Cave ด้วยไปมี Forgotten Kingdom อืมเป็นเมืองที่สับสูญไปแล้วนะ Forgotten Kingdom คือคนพวกนี้เป็นเป็นคนที่แบบ ทหารในอาณาจักรสมัยก่อนสินะ โอเค น่าสงสารจริงๆที่ต้องมาเป็นผีเร่ร่อน ขุดหินก่อนนะครับตอนนี้ เนี่ย game นี้มันก็เป็นแบบขุดหินไปเรื่อยนะ แล้วก็ เอออัปเกรดตัวเองนะครับ แล้วมันไม่สามารถจ้างคนอื่นอัปเกรดให้ได้หรอวะเนี่ยฮะ โอ้โห เป็นนักผจญภัยต้องมานั่งขุดหินเองแล้วต้องมาอัปเกรดเองอีก ชีวิต สู้เองทำเองนักเลงพอใช่ไหมแบบนี้ <laughs> ขุดไปเรื่อยๆฮะ ปั้ง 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 โอ้โห ทุบรัวๆครับ โอเค เดินหนี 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 อืม ตรงนี้มีให้รับ quest ไหม รับ quest ดูซิ ไม่มีแล้วนะตอนนี้ โอเค อ๋อ นี่ผมรับ quest ไปแล้วใช่ไหมอ๋อ นี่ไง นี่ไง เอา quest สำเร็จแล้วทุกคน เอา quest สำเร็จแล้วเหรอเนี่ย อะไรวะเนี่ย งงเลย อ่ะไงต่อ โอเค เหมือน quest สำเร็จแล้วทุกคนเมื่อกี้นะฮะ อะไรวะ เราไปทำ quest ตอนไหนก็ไม่รู้นะ เพราะเราเลยรับ quest มาเยอะเกินนะทุกคนเลยจำไม่ได้เลยว่า quest อยู่ที่ไหนนะครับ โอเค คุยกับมันไปมั่วๆก่อนตอนนี้ แต่ไม่เห็นหน้าเขาเลยอ่ะ คุยกับเขาแบบไม่เห็นหน้า ไม่นะ ฉันไม่เห็นหน้าคุณน่ะ มา อย่าไปสนใจเลย อย่าไปคุยกับมันเลย เรามาทำเหมืองต่อดีกว่านะทุกคน อ่า สวัสดีครับคุณมัสเกตสแตนเกอร์ โอเค เอ้ย นี่เราสามารถซื้อไฟได้ด้วยนะฮะ นี่ไฟ ซื้อมาเลย นี่ไฟนะฮะ ถือแล้วจะสว่าง นี่ เป็นไง สว่างเลย เห็นชัดเจน สู้กับปีศาจได้ด้วยตอนนี้ ตายซะ โอเค โจโจ นี่แน่ โดน โดนเคาน์เตอร์ไป มันป้องกันได้ด้วยนะครับทุกคน แต่ส่วนมากเขาไม่ป้องกันกันหรอก อุ้ย คนนี้ ที่ขุดเขียว โอ้โห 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 ขุดอย่างจ้าบอะไอ้หนุ่ม สวัสดี นี่แน่ฟันเลยหนึ่งทีสองที เป็นไง ไอ้หนุ่มดูไว้ พี่เนี่ยเป็นเผ่าปีศาจนะไอ้น้อง ระวังตายแล้วกันนะไอ้หนู พี่เนี่ยเผ่าปีศาจดูพี่ไว้ ปีศาจของแท้เลยเนี่ยมีปีกเนี่ยเห็นไหม ขุดก็เลยปั้งได้อะไรเนี่ยได้เป็นแร่ทองคำมาโถนึกว่าจะเป็นของดีซะอีก ไอ้เราก็หลงดีใจ นี่แน่ไอ้ซอมบี้เอ้ไม่ใช่ skeleton ฟันฟันฟัน โอเคตอนนี้เรามีแร่เท่าไหร่แล้วตอนนี้มาดูสิ โอ้มีแร่ประมาณนี้แล้วทุกคนไปเดี๋ยวเราไปถลุงแร่กันดีกว่านะทุกคน let's go let's go ไปถลุงแร่กันดีกว่า นี่เลยลงมาถลุงแร่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ อ่ะมา เรามาตีแร่กันดีกว่าโดยการที่จะใส่เป็นทำอาวุธเอ้ยทำเกราะแล้วกันนะใส่เป็นทองคำไปสามอันคาร์บอนไป คาร์บอนไปหนึ่ง lapis ไปแล้วก็เป็นไทเทเนียมใส่ไปอีกอันหนึ่งนี่นะครับผมมาเลยไป ส่วนผสมที่ลงตัวอร่อยแน่ๆเลยนะเนี่ยสูตรนี้ ไปกันเลย ปุ๊ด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 แล้วต้องเป่าลมก่อนนะฮะให้มันร้อนไวๆนะครับ โอเคเมื่อหลอมเหลวแล้วงั้น เราก็ต้องนำมันมาเทใส่นะฮะ ที่ใส่แม่พิมพ์ นี่เทใส่แม่พิมพ์ครับทุกคน ปึ๊บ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 เมื่อเทใส่แม่พิมพ์เสร็จแล้วปุ๊บ อ่าก็เตรียมขึ้นรูปครับทุกคน อ่าทุบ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 อ่านี่กางเกงมา เราต้องตีให้มันขึ้นรูปให้มันได้สำเร็จแน่ๆปึ้ง ปึ้ง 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 ปึ้งเป็นไงครับทุกคน perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับผมจังหวะนี้ นี่ครับผมนี่คือสูตรของเออช่างตีเหล็กในตำนานนะ Singleplayer นะครับทุกคน โอ้โหเอาให้ทำไมไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะอะไรวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เออ เออแก แก ช่างมันละกัน มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทำไม เออท้อเลยแต่ไม่เป็นไรครับกางเกงที่ผมใส่อยู่ตอนนี้มัน defense เก้ามันมากกว่านี้เพราะงั้นเราจะเอานี้ไปขายกันนะฮะอ่าเป็นกางเกงทองคำแล้วก็ดาบคาร์บอนนี่เพราะดาบที่ผมใช้อยู่ damage สิบสามนี่แรงมากเห็นไหม คือดาบนี้ผมนี่ Falcon Platinum นะทุกคนอืมวงดาบแม่งโคตรดูดี ส่วนนี้ก็เป็น stone หิน เราสามารถเอาเอา rune ออกได้ไหมเนี่ย แกะแกะ rune ออกจากหินเอาไปใช้ใหม่อะไรอย่างงี้ อันนี้ rune maker ไปสนใจ ไป เอาไปขายกัน ขายขายขาย เอ๊ะขายให้กับคนไหนนะตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยสวัสดีฉันจะมาขายของน่ะ โอเคเรามีขายของทุกอย่างเลย อ๋ออันนี้ถามมันว่าขายอะไรโอ้ นี่แล้วกันคนนี้ คนนี้แน่ๆเลยที่จะรับซื้ออาวุธเรา นี่ไงเราขายเลยฮะปึกปึกเอาไว้หมดเลยนะหมดประโยชน์แล้วของพวกนี้น่ะ โอ้ เอาเฮ้ยผมกดผิด โอเคมาขายไปในดาบคาร์บอนขายหมดเลยครับ เขาให้เราร้อยกว่าบาทเองอ่ะ เอ้ยขี้งกขี้งกขี้งก แล้วจะรวยยังไงไวๆวะเนี่ยรู้สึกว่าแบบชีวิตอับจนหนทางมากเลย ท้อไปทุกคน หรือว่าเราจะเราจากการเป็น เอ่อนักเล่นแร่แปรธาตุดี โอเคไป ไปลุยสักรอบนึงแล้วกันนะไปหาแร่กันดีกว่าทุกคน นี่คือการเล่นที่แท้ทรูนะ <laughs> เล่นแบบไม่รู้แบบแผนอะไรเลยเพราะเล่นไม่เป็นนะครับทุกคน feel เล่นคล้ายๆเหมือนเล่นเกม Blox Fruits เหมือนกันนะทุกคนแต่มันเป็นอีกธีมหนึ่งอะเนาะ เป็นคนละธีมกัน อืม อ่า โอเค มาขุดแร่ชอเอ้ยขุดไม่ได้อีก ชีวิต โอ้ ตอนเมทต้องสามสิบเก้าขึ้นไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เย้เย้เย้ โอเค ขุดก่อนแล้วกันตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้ว มันเสี้ยนซะเหลือเกินมันต้องขุดให้ได้โอเค มาฟัน โชะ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  ฟับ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 อืม โอ้โห โอเค อ่ะฟันก่อน ฟึบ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  เออรู้สึกเหนื่อยทุกคนเอาประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้นะทุกคนก็เรามาโลกสองได้แล้วนะก็รู้สึกว่าโอเคอยู่โลกสองนะครับ แต่ก็รู้สึกยากมากเลยต้องหาคนแบกแล้วอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วทุกคนสำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะชอบกดไลค์นะครับชอบมากกด sub เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พันหน้านะครับทุกคนส่วนตัวของไปลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่นะทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันครับผมบ๊ายบายจ้า